Reuters ทำไมผู้คนถึงยอมจ่ายเงินหลักร้อยล้านบาทเพื่องานศิลปะดิจิทัลและที่ดินเสมือนจริง ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าปัจจุบันเรากำลังเดินหน้าเข้าสู่ยุคดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบมากขึ้นไปทุกที ซึ่งการมาของกระแสคริปโตเคอเรนซี DeFi และ NFT ได้เข้ามามีบทบาทสำคัญอย่างมากในปีนี้ ด้วยเทคโนโลยีบล็อกเชนที่อยู่เบื้องหลังของพวกมันสามารถเข้ามาแทนที่การใช้งานจริงในโลกปัจจุบันได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นการเงินธนาคารงานเอกสารการจัดเก็บข้อมูล หรือแม้แต่ผลงานศิลปะและที่ดินเสมือนจริงที่จับต้องไม่ได้สิ่งเหล่านี้เองช่วยเพิ่มศักยภาพในการใช้งานทั้งลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น ประหยัดเวลาแถมยังมีความปลอดภัยและสามารถตรวจสอบได้อีกด้วย ยิ่งไปกว่านั้นสำหรับงานผลงานศิลปะและการซื้อขายสิ่งที่จับต้องไม่ได้อย่างที่ดินบนโลกดิจิทัลยังมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในปีที่ผ่านมา แล้วอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้คนจำนวนมากยอมควักเงินจ่ายเพื่อที่จะได้เป็นเจ้าของผลงานศิลปะดิจิทัลและที่ดินเสมือนจริงนี้ ติดตามกันได้ในบทความนี้ผลงานศิลปะดิจิทัลและที่ดินเสมือนจริงเป็นหนึ่งในรูปแบบการลงทุนยุคใหม่ เดิมทีผลงานศิลปะทั่วๆไปไม่ว่าจะเป็นรูปวาดภายถ่ายจะมีการซื้อขายและถูกประมูลจากผู้ที่ชื่นชอบหรือนักสะสมผลงานซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นรสนิยมส่วนบุคคลทั้งสิ้น และหากผลงานชิ้นนั้นเป็นที่ต้องการมากของตลาดในอนาคตก็อาจจะก่อให้เกิดการลงทุนในผลงานชิ้นนั้นๆ เช่นภาพวาดจากบุคคลสำคัญภาพวาดเก่าแก่ภาพวาดเสมือนจริงเป็นต้น แต่แล้วด้วยความที่ผลงานเหล่านั้นเป็นวัตถุเป็นสิ่งที่จับต้องได้ ย่อมมีวันเสื่อมสภาพเกิดการชำรุดความยากลำบากในการดูแลรักษาและมีค่าใช้จ่ายอีกมากมายยังไม่รวมถึงกรณีการล็อกเลียนแบบละเมิดลิขสิทธิ์หรือผลงานถูกขโมย สูญหายอาจทำให้ผลงานนั้นๆมีมูลค่ากลายเป็นศูนย์ได้ทันทีปัญหาเหล่านี้ได้ถูกแก้ไขด้วยเทคโนโลยีในปัจจุบัน จึงทำให้เกิดผลงานศิลปะดิจิทัลมากมายที่นักสะสมหรือผู้ที่ชื่นชอบก็ยังสามารถซื้อขายสนองความต้องการของตนเองได้ และยังสามารถเก็งกำไรหรือลงทุนเพื่อได้รับผลตอบแทนในอนาคตได้ไม่ต่างจากการเก็งกำไรในผลงานศิลปะแบบดั้งเดิมหรือที่ดินในปัจจุบันเช่นเดียวกันกับที่ดินดิจิทัลที่ปัจจุบันได้รับความนิยมมากเนื่องจากมันสามารถซื้อขายได้ง่ายและเป็นเจ้าของได้อย่างรวดเร็ว สามารถพกพาไปไหนก็ได้และยังแสดงความเป็นเจ้าของได้ตลอดเวลาซึ่งที่ดินเสมือนจริงนี้สามารถนำไปต่อยอดสร้างสรรค์สิ่งก่อสร้างต่างๆได้เหมือนกับโลกแห่งความเป็นจริง แล้วผู้เป็นเจ้าของจะได้อะไรแน่นอนว่าคงมีคำถามมากมายสำหรับการครอบครองที่ดินดิจิทัลที่จับต้องไม่ได้ แต่การเป็นเจ้าของที่ดินเหล่านี้ช่วยให้ผู้ครอบครองมีรายได้จากค่าธรรมเนียมในกรณีที่มีผู้เข้ามาใช้งาน หรือค่าเช่าที่จากผู้เช่ารายอื่นอีกทั้งยังสามารถเก็งกำไรที่ดินที่เราครอบครอง หากเป็นพื้นที่ที่ต้องการอย่างมากในตลาดตัวอย่างเช่นที่ดินในเกม Axie Infinity ที่ผู้ครอบครองสามารถใช้สินทรัพย์ภายใต้ที่ดินหรือนำมาขายเข้าสู่ตลาดได้หากเป็นพื้นที่ที่ใกล้กับเมืองหรือใกล้กับแหล่งทรัพยากรก็จะยิ่งมีมูลค่าที่เพิ่มสูงขึ้น ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจที่มีผู้คนจำนวนมากควักเงินตั้งแต่หลักหมื่นไปจนถึงสูงสุดกว่าพันล้านเพื่อให้ได้ผลงานศิลปะดิจิทัลหรือที่ดินเสมือนจริงบนโลกดิจิทัลดังตัวอย่างผลงานศิลปะของ Beeple ที่ชื่อว่า Every Day The First 5,000 Day ถูกประมูลไปเป็นมูลค่ากว่า 2,100 ล้านบาท หรือการขายที่ดินมูลค่ากว่า 45 ล้านบาทของผู้ใช้ทวิตเตอร์ @seedphrase ที่ได้ขายที่ดินหายากในเกม Axie Infinity ออกไปโดยคิดเป็น 888 ETH หรือ 1.5 ล้านดอลลาร์ในตอนนั้นจะเห็นได้ว่าผลงานศิลปะดิจิทัลหรือที่ดินเสมือนจริงไม่ใช่การซื้อขายเพียงเพราะความชื่นชอบหรือการแสดงความเป็นเจ้าของเพียงเท่านั้น แต่ยังเป็นอีกหนึ่งวิธีการลงทุนในยุคใหม่ที่สามารถสร้างกำไรได้อย่างมหาศาลได้เช่นเดียวกันกับการซื้อขายผลงานศิลปะและที่ดินในโลกแห่งความเป็นจริงของสะสมและคุณค่าทางจิตใจที่ไม่อาจประเมินราคาได้ นอกจากการครอบครองไว้เพื่อการลงทุนแล้วการมีไว้ชื่นชมและให้คุณค่าทางจิตใจต่อผู้ครอบครองก็เป็นเรื่องปัจจัยที่ทำให้ผู้คนจำนวนมากยอมจ่ายเงินที่มีมูลค่าสูงอย่างไม่ลังเลเพื่อให้ได้มาไว้ในการครอบครอง ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่มนุษย์เราจะใช้เงินเพื่อเสพความสุขให้กับตัวเองการนิยมชมชอบศิลปะดิจิทัลก็เช่นเดียวกัน กดอ่านข่าวทำไมผู้คนถึงยอมจ่ายเงินหลักร้อยล้านบาทเพื่องานศิลปะดิจิทัลและที่ดินเสมือนจริงต่อที่ Siamblockchain